แต่เหมาะมากเลยนะไปนั่งหน้าเคาน์เตอร์เมื่อกี้ เหมือนเลย
ขอทะลุขอถ่ายทะลุหน่อยได้ป่าวะ
ไอ้นัทไอ้นัทระวัง ไอ้นัทหัว บังพี่
นิดนึงครับเดี๋ยวผมขอพื้นที่นิดนึงครับเดี๋ยวพากระชาออกมาให้ถ่ายรูปนะครับ
สี่
หน้าไปปะวะ
เป้งสี่กระเป๋าสี่ใบเนี่ย
เราให้น้องไปอยู่ข้างหน้าไหม
ไม่น้องอยู่ข้างหน้าไหม
เด็กพื้นที่อ่ะ
ใครจะเข้าถ่ายเข้าทีละคนนะครับอย่าลืมเข้ามาเชิญครับผมใครมาเนี่ยครับเชิญครับเชิญครับเข้าเลยครับเข้ามาเลยครับ
พี่ก้องออกประตูไหนไม่
ไม่เจอ ไปรอสนามบินด้วย
ไปรอสนามบินอ่ะ
ไปโง่รออีกฝั่งหนึ่งไง
พี่ก้องบอกว่าคนกรุงเทพรอก่อน
เอาเลยไปต่างจังหวัดเอาเลย
ครับ
ไม่ถ่ายรูป
ครับ
อย่าลืมความวุฒิศักดิ์ด้วยนะเราอ่ะ
ครับ
เออ อยากเปิดเหมือนกันครับพี่แต่ไม่มีตังค์ นะ
ขา
เปิดเปล่า
ยืมตังค์หน่อยเด็กพี่ก้อง
ชาบอกให้นัดเปิดดิ
พี่ก้องยืมตังค์หน่อยดิ
คชานะไม่คชาไม่พูด
ทำเรื่องเงิน
คชาไม่พูดคชาเรื่องเงินคชาไม่พูด
คนเลยอ่ะสองคน
บอกว่า
น่ากลัวมากอะ
ข้างหลังน่ากลัว
ร้อน ร้อนอยากร้อน
ดูข้างหลังนี่
ขอบคุณครับ
อ่ะตัวเล็ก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 เข้ามาลูก สวัสดีครับยังสวัสดีครับเร็ว สวัสดีคร
อุ้มัดิอุ้ม
บ ถ่ายกับใครรู้หรือเปล่าลูก ไม่รู้
ครับผม
หน้าตาเหมือนร้องไห้มาเลย
ครับ ตรงไหนครับ
เออทางเดินพี่
ครับ
เออ ไปหลังหนึ่งเก้าลูก
ทางเดินอ่ะ
เก้าเออไปหลังหนึ่งเก้านะคะร้อนไป
ครับ
อ่ะเชิญจ้ะ
พ่อพ่อถอยออกมาดิ
เออนั่งคนนั่ง
ได้ได้คนเดินได้
ไปได้แค่นี้ เอาสิ ใจเย็นลูกใจเย็นแป๊บนึงให้ให้น้องให้น้องมา โอ้โห ฉันเห็นฉันเห็นเออ
สิบช็อตได้
ฮะ
ครับ อร่อยเหรอพร้อม ครับ
ไม่ได้อยากถ่ายด้วย
ครับต่อไปครับ
น่ารัก
ที่สุดอะคนนั้นน่ะ
ครับ
อ่ะเชิญครับเชิญครับ
เขาอุตส่าห์จัดคิวให้
อ่า สั่ง ขอบคุณนะคะ ถ่ายไหมคะ
ฮะ
อ๋อถ่ายแล้วนะลูก
ครับ
เข้ามาครับ
ครับผม เฮ้ยหาไม่เจอเอา
พี่ก้อง
แย่แล้วเอา
สอนสอนสอน
ครับ
ถ่ายให้แบบ จะเอาโทรศัพท์หรือว่าจะเอา ลองเทสกดก่อน
ครับ
ใครก่อนพี่ ต้องถ่ายด้วย ได้